สวัสดีครับ พ้อกันที่ช่อง YouTube ครับ ลมโชยสอง ตัดผม ช่างบ้านๆและงานเพาะปลูกนะครับ ก็เป็นช่องที่ผมตั้งมาใหม่นะครับ มื้อนี้ครับ ผมสิพาเพื่อนๆนะครับ ท่านผู้ชมนะครับ มาปลูกครับมื้อนี้ปลูกเป็นปลูกผักหวานครับ ผักหวานป่าครับผักหวานป่าเป็นลักษณะนี้ครับ ครับ ประมาณสิบ สิบเส้นนะครับ อ่า พี่น้องได้เบิ้งครับ ได้ส้มครับ การปลูกผักหวานป่าของผมนะครับ ครับ การปลูกผักหวานป่านี่ ผมก็บ่ได้เอาถุงออกคือกันนะครับ กับคือคลิปก่อนๆที่ผมเฮ็ดให้เบิ้งนะครับ ที่ผมสิบ่ได้เอาถุงออกครับแกเฉือนเอาแต่ก้นถุงออกนะครับ ครับ เดี๋ยวผมสิปลูกให้เบิ้งครับพาเพื่อนๆเบิ้งครับ โดยการปลูกนี่แบบเก่าละที่ผมเคยเคยเฮ็ดให้เบิ้งนะครับ ครับ ครับเริ่มเลยนะครับเนาะ ครับก็ครับ เดี๋ยวผมขยับกล่องมาไกลๆนะครับนะ ครับเครื่องมืออุปกรณ์มือนี้ครับที่การใส่ในการปลูกผักหวานป่าของผมนะครับก็สิมีหนึ่งมีคัตเตอร์ครับอ่าสองผมใส่ใส่ปุ๋ยชีวภาพน้ำครับ ปุ๋ยชีวภาพครับ ครับ แล้วก็ฟูราด้านครับเพื่อป้องกันมอดครับอ่าป้องกันมอดป้องกันปลวกมดนะครับกินใบ ตัวนี้ก็เป็นปุ๋ยชีวภาพนะครับ ครับนะครับเดี๋ยวเริ่มเลยนะครับ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลากับท่านผู้ชมครับผมก็ที่การปลูกนะครับ บางท่านก็ที่ว่าปลูกใส่กับไม้แดงนะครับ แต่ปลูกใส่กับไม้แดงก็มีครับ ผมก็ปลูกมาแน่แหละครับเมื่อนี้พอดีว่าปลูกใส่ไม้ชิงชันนะครับ นี่ไม้ชิงชัน ไม้ชิงชันนี่ ผมปลูกห่างจากไม้ชิงชันนี่เพราะไม้ชิงชันนี่ผมปลูกมาก่อนแล้วบัดนี้ผมจะเอาผักหวานป่านี่มาปลูกไก่ไม้ชิงชันนะครับกับประมาณฟุตหนึ่งครับ ผมปลูกห่างฟุตหนึ่งครับฮะเริ่มเลยเนาะผมสิขุดหลุมให้เบิ่งครับ ตัวนี้หลุมนี้ก็เป็นผักหวานป่าคือกันครับ แต่ว่ามันเบิ่งบ่รอดปานใดผมก็เลยอยากเอามาใส่อีกต้นหนึ่งนะครับขุดหลุมครับ ครับเติมเลยครับขุดหลุม ขุดหลุมทำพอดีกับเบานะครับที่ เคยเฮ็ดให้เบิ่งนะครับ สีกับเบาครับใส่เบิ่งครับ ว่าหลักการตัวนี้ผมสิบ่ได้ปลูกเสมอดินนะครับ ปากหลุมผมสิบ่ให้เสมอ ดินนะครับผมสิเอาสูงมาจาก หาเส้นนะครับจากพื้นดินเก่านะครับ พอป้องกันเรื่อง แฉะครับน้ำค้างแฉะต่างๆนะครับ ครับ ครับ ครับให้พี่น้อง ได้เบิ่งครับใกล้ๆ แทกเบิ่งแล้วครับนี่แทกเบิ่ง สีประมาณนี้แหละครับนี่ เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะขยับกล่องมาอีกเนาะ ผมจะซูมให้ไกลๆเนาะ อ่า พี่น้องได้เบิ่งคักๆนะ ครับวิธีการนะครับ ขุดหลุมได้แล้วเนาะ หลุม เฮากระแทกลงไปครับ ผมสิสูงมาจาก สูงมาจากประมาณหาเส้นนะครับ จากพื้นดินเก่านะครับ ครับ ประมาณนี้แหละครับ ต่อไปครับผมสิใส่ ผมใส่ปุ๋ยชีวภาพนะครับ ประมาณ ครึ่งกระบวงครับตัวนี้พอต้นมันหน่อยครับครึ่งกระบวง ครึ่งช้อนนะครับ อ่าครึ่งช้อน กบดินลงไปเล็กน้อยครับ มานี่ มาแทกเบิ้งครับ ครับ ผมสิปลูกสูงขึ้นมาจากพื้นดินประมาณ หาเส้นนะครับ นี่การปาดถุงนะครับ การปาดถุง ผมสิปาด เอาเฉพาะ ก้นถุงออกนะครับโดยผมที่ บ่ได้เอา ออกเวิร์ดนะครับถุง นี่ครับปาดปาดแบบนี้นะครับเนี่ย ปาด ปาดเอาออกนอกนะครับเอามีดออกนอก ครับ ครับ กับเบิ้งครับ การปลูกผักหวานนะครับ ผักหวานป่าครับ ครับ ก็สิได้เป็นลักษณะนี้นะครับเนี่ย แกะแกะออกครับ นะครับ การปลูกผักหวานป่านะครับ ระวังให้รากอย่าอย่าให้ถึก รากด้วยครับเด้อ อ่ะครับก็ก็ได้แล้วครับนี่ ประมาณนี้นะครับนี่ ครับ ใส่ลงไปเลยครับ ใส่ลงไป ครับครับ ผู้ชีวผาเราก็ใส่แล้วเขาก็ถมดินลงไปแล้วแล้วก็ กบดินเลยครับ กบดินเลยครับนี่ ครับ กบดินไปเลยครับ ประมาณนี้ครับ พอผมต้องการให้ เบ้า ให้ปากถุงนั้นสูงกว่า ดินเก่านะครับประมาณหาเส้นนะครับ ครับ สูงขึ้นมาจังน้อยครับ แล้วก็ ขุดดินขึ้นมาจังน้อยครับ ซ้ำยกโคกขึ้นมาจังน้อยนะครับ ครับ ให้ประมาณนี้ครับ ครับต่อไปก็เป็น ใส่ฟูราดานครับ ฟูราดานเนี่ย โรยลงไปครับจาก ช้อนหนึ่งครับ ฟูราดานโรยลงไปเลยครับ ป้องกันพวกมดพวกยังนะครับมันนี่ ครับ บริรดน้ำนะครับนี่ เพราะฝนยังยังตกอยู่ครับนี่ ครับ หรือคันให้ดี ผมว่าคันดีที่สุดนั่น คันยานฝนบ่มาเนี่ยผมว่าเฮาปลูกแล้ว ปลูกต้นไม้ยังกระสร้างนะ ปลูกแล้วเราหดน้ำเทื่อเดียวครับเทื่อแรกครับน่าจะเป็นการดีที่สุดครับ ปลูก เทื่อแรกเนี่ยเฮา หดน้ำให้ดีที่สุดครับเพื่อให้รากเขาจับกันนะครับจับกับดินนะครับ มันจะเป็นการมีโอกาสรอดสูงนะครับ แต่บ่เป็นหยังครับคันว่าฝน ฝ่าฝนฝ่าเฮาก็ดีอยู่ก็ บ่ต้องหดก็ได้ครับเพราะว่าดินมันก็เปียกซุ่มอยู่แล้วเพราะ ฝนก็ตกคู่มืออยู่แล้วนะครับเนาะ ครับก็ การปลูกต้นไม้ ที่ผมปลูกนี่ก็ ปลูกแซมป่ายางครับปลูก ยางพาราอายุประมาณสิบห้าปีครับผมก็มาปลูก ไม้ยืนต้นไม้ป่าพวกไม้ป่าชนิดต่างๆนี่ไว้นะครับ ในสวนยางครับ ที่นี่ผมก็เลย เห็นคลิปบางท่านนะครับมีผักหวานป่าแซมลงไปนะครับ ผมก็เลยหาผักหวานป่ามาแซมเข้าไปอีกครับ แซมเข้าไปอีก แซมเข้าไปแล้ว ผมใส่ แซมเข้าไปทั้งหมดนี่ โดยการปลูกไกลๆต้น ต้นแดงครับไม้แดงครับ ปลูกที่หลังต้นแดงครับโดยผมห่างออกมาจาก เงาต้นแดงเนี่ยประมาณ ฟุตหนึ่งครับฟุตฟุตกว่าๆนะครับฟุตกว่าๆคือว่า บางท่านก็ว่าปลูกใส่กันเลยกับ ไม้แดงหรือไม้ป่าต่างๆแหละ เพื่อเป็นพี่เลี้ยงนะครับ แต่ว่าผม คิดเบิ่งแล้ว ไม้แดงเนี่ยผมปลูกใหม่ๆนะผมบ่อยากไปไกลนะบ่ต้องผมบ่อยากไปขุดไกลๆต้นต้นเขานะครับ บ่อยากขุดไปไกลต้นเขา ผมก็เลย ยับออกมาจังหน่อย ครับ ยับออกมาจังหน่อยเพื่อ เพื่อหนึ่ง ยามถึกหากไม้แดงนํครับเพราะว่ามันพัน คันปลูกพร้อมกันนี่ได้อยู่ครับแต่ผมปลูกทีหลังนะก็เลยบ่หันใส่ขุดไปไกลครับ เพราะ พี่เลี้ยงตอนนี้ก็ผมก็อาศัย ไม้ยางพาราครับเป็นพี่เลี้ยงครับนี่ผักหวานป่าหมดมันนี่ไม้พวกต้นไม้ผมนะครับตีเลี้ยงเพื่อบังแดดบังหยังแหน่ บ่ให้แดดมันแห้งเกินไปครับ ที่ผักผักหวานป่านี่ก็ ผมใส่ว่า ให้มันใหญ่ขึ้นมันจะค่อย หารากมันน่ะก็จะค่อยไป ชอนชัยไปหากันก็ได้ครับพวกนี้ ผมว่า เพราะ ช่วงนี้ พี่พี่เลี้ยงกับบ่ค่อย มีใบมีหยังปานใดหรอกครับมันยังน้อยก็เลยว่าปลูกห่างออกมาจักหน่อยเพื่อ ก็บ่คือสิบ่เป็นหยังหรอกครับเพราะเฮามี พี่เลี้ยงยางพาราครับ ที่ว่า ปกคลุม บ่ให้แดดแห้งก็ก็ได้ครับ เลยผมปลูกส่วนมากผมก็ปลูกแบบนี้ครับ ปลูกใส่กับไม้แดงครับส่วนมากที่เน้นใส่ไม้แดงนะครับ ชอบเบิ่งคลิปทันๆบางท่านนะครับที่ เพิ่น เฮ็ดมานะครับ ครับก็ การปลูก ผักหวานป่า ของผมก็มีแค่นี้ครับขั้นตอนง่ายๆครับ ครับ แล้วคลิป หน้าครับผมสิ ชวน พาเบิ่งนะครับไม่ ผักหวานป่าที่ผมปลูก ผ่านมาแล้วครับ ทั้งหมดก็ ร้อยกว่า ถุงนะครับผมปลูกไว้ในแซมป่าใหม่น้ำมันนี่แหละครับนี่หมดน้ำมันนี่ ครับ เดี๋ยวโอกาสหน้านะครับ เฮา ค่อย มา เบิ่งกันอีก พาเบิ่งอีกเทื่อนึงครับเป็นต้นไม้หลายๆชนิดที่ผมปลูกไว้ ในสวนยางพาราของผมนะครับ ครับ ก็ขอ จบ คลิปแค่นี้ก่อนนะครับ ครับก็ฝากให้พี่น้อง ช่วยติดตามครับเป็นกำลังใจครับครับ กับช่องของผมครับเป็นช่องน้องใหม่ครับ คือช่อง YouTube ครับ YouTube นะครับ ชื่อว่า ลมโชยสองตัดผมครับ ครับช่างบ้านๆน่ะ และงานปลูกนะครับ เลยเป็นช่องใหม่ครับที่มานำเสนอท่านผู้ชมนะครับ ครับ แล้วก็ Facebook ผมก็ลมโชยสองตัดผมนะครับ Facebook นะครับ ก็ คุยกันได้อยาก มี การอยากได้ ตัดผม อยากได้ทรงผมครับ ก็เป็นช่างบ้านๆนะครับอยากสวยอยากหล่อ อยาก อยากหล่ออยากเท่ครับก็ โทร มานะครับติดต่อ ลมโชยสองครับ ตัดผมนะครับ กับสวัสดีครับ สวัสดีครับ